ใช่กำลังไปเบิงอยู่ ไหน FC คะ วันนี้เนี่ยมาทำบุญกับน้องหญิง ทำบุญ ถึง
วันเกิดค่ะวันคล้ายวัน
วันเกิดหญิงหยองเหรออ๋อวันนี้เป็นวันเกิด
ค่ะวันคล้ายวันเกิดวันที่17มิถุนายนค่ะ
ก็เลยมาทำบุญนะคะ
ค่ะ
แล้วในวันนี้เนี่ยส่งบุญไปให้ใครบ้าง
วันนี้หญิงก็ขอส่งบุญไปให้กับ FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะพี่ป้าน้าอาทุกคนหญิงคิดถึงทุกคนนะคะ <laughs> ลุง
แล้วก็ลุ งเขาขึ้นศาลเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เบิกความแล้วเนี่ยก็ส่ง ไป
ส่งกำลังใจเนาะ
ส่งบุญไปให้ลุง
ส่งบุญนะคะไปให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะให้ชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้ชนะหมู่มารทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
นะคะ แล้ววันเกิดลุงนี่เราจะไปด้วยใช่ไหม
จะไปค่ะ
แล้วจะพานางรำไปด้วยเนาะ
จะไปรำบายศรีสู่ขวัญเนาะวันที่เท่าไหร่นะนง
วันเกิดลุงเนี่ยเดือนสิงหา
อ๋อพอดีเข้าพรรษา
ไม่รู้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้า ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ทนายนงก็ไม่รู้แต่ว่า
จ้า ไปกับอานงค่ะ
หญิงจะไปบายศรีสู่ขวัญเนาะ
ค่ะ
หมายความว่าเราจะไปรำอวยพรให้ลุงเนาะ
ค่ะเป็นลำอวยพรค่ะ
เรานัดกันไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เคยทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะคะช่วงนี้
พอดีหญิงมีงานที่ร้านแล้วก็ไม่รู้จะลงอะไร <laughs> ก็เลยไม่ได้ลง
แต่ว่าก็ยังคิดถึง
ยังคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
FC แล้วก็ลุงพลด้วยเนาะ
ค่ะคิดถึง FC ทุกท่านนะ
เดี๋ยวเรามาดูว่า
ค่ะ
อาหารนะคะมีอินทผลัมด้วยนะคะที่พี่อุทัยเนี่ยฝากไปให้ลุงปลูกแต่ว่าลุงก็ไม่ได้ปลูกเลย <laughs> ปลูกแล้วตายใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเป็นวันนี้เนี่ย มีการจัด อาหารที่เป็นประเภทเหมือนกับว่าเป็น สุกี้นะคะเป็นสุกี้ใช่ไหมคะ
กี่เนื้อย่าง
สุกี้เนื้อย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศให้
ค่ะได้ฉันอาหาร
พระท่านได้ฉันอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ FC ทุกท่านค่ะ ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นมีกุ้งสดๆนะคะ แล้วก็
ทำเองค่ะฝีมือค่ะพี่หญิงค่ะ
ทำเองฝีมือ พี่หญิงค่ะ น้องก้อยเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราไปเยี่ยมลุงพลกันเนาะนี่เป็นน้องสาวของ
ค่ะ นั่งไหมคะ
กับพี่หญิงนะคะ
อันนี้ไม่
อันนี้คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะเดี๋ยวในวันนั้นเนี่ยเราจะไปเยี่ยมลุงป้าด้วยเนาะ
ค่ะนี่น้ำจิ้มสูตรโบราณทำเองค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มนี่ทำเอง ที่จริงแล้วนงมีสูตรน้ำจิ้มที่อร่อยมากนะถ้าลุงพลอยากได้เนี่ยนงก็จะให้ลุงไปลองทำดูเนาะ
ค่ะ
อร่อยมาก นะคะ
ปั่นเองค่ะเมื่อคืนค่ะ
อันนี้ปั่นเองนะคะ
ค่ะปั่นเองอร่อย
วันไหนวันที่เราไปนี่เราน่าจะซื้อ
ปั่นไปเลย
ปั่นไปแล้วก็ไปทำเนื้อย่างกินกันเนาะ
ปั่นไป ค่ะ
ไปฉลองวันเกิดให้ลุงเนาะแต่ว่าลุงก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยอุ้ย เอา
เอาอะไร
โทษ เอาคุณย่าใส่ซองเพิ่มอีก ทำบุญไปแล้วนะเมื่อวานเราทำแล้ว
ต้องลองไม่ ก็ยังไม่ได้ซอง
โอเค วันนี้คุณย่าทำไมสวยจังเลยคะมาทำบุญใช่ไหมคะ
ทุกวัน
ฝากบุญให้กับลุงพลป้าแตนหน่อยนะคะ ใช่ไหม ให้ลุงพลป้าแตน สู้ชนะ <laughs> เอาพี่นพลองดู ลอง มันไม่เห็นเอาขยับไปอีกดิ อันนี้ก็พี่นพก็มาทำบุญด้วยนะคะ เป็นวัดที่บ้านของเราเองนะคะบ้านขำเปี้ยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 เกือบ 11 นาฬิกาแล้ว หลวงพ่อของเราก็มาด้วย แล้วก็หลวงลุง ส่วน วัดนี้เป็นวัดที่ในหมู่บ้านของเราส่วนมาก พระเนี่ยท่านก็จะเป็นญาติๆของเราด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วเด้อ ก็ตอนนี้เพิ่นเข้าไปดู อาหารช่วยนะครับผม ก็จะมี
ก็วันนี้จะเป็นทำบุญให้กับบรรพบุรุษด้วยเนาะ
การทำบุญ
เพื่อนมาสั่งอนิจจาตระกูลทางนั้นนำเนาะ เข้าไข่เข้า
เป็นประเพณีการทำบุญที่เกี่ยวกับ
ขออนุโมทนาบุญ ด้วยค่ะ ทำบุญให้พี่ชายเราด้วย
พี่ชายที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะ
แล้วก็ปู่ย่าตายายของทั้งทุกๆตระกูลที่เป็นเครือญาติกันนี่แหละ
ใช่ใช่โอเคจ้ะ
ไป โอเคงั้นก็
ครับผม
พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ รัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ตอนนี้ก็พระท่านกำลังฉันภัตตาหารนะครับผม โอ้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  เดี๋ยวถ่ายญาติดีกว่า
อืม บรรยากาศ
บรรยากาศ ครับก็มาร่วม พี่อุทัยก็มาด้วยนะครับผม บรรยากาศของงานนะครับผม ก็จะมีจับกลุ่มรอให้พระท่านฉัน ทหารเสร็จ หลังนั้นก็คง รับพรกัน แล้วร่วม ตามประเพณีก็คือร่วม รับประทานอาหารกัน จากหลังจากที่พระฉันเสร็จนะครับผม ตัวนี้ก็จะทำให้ ก็ครบตามรูปแบบ ตอนนี้ คุณแม่ก็นั่ง เป็นประธานอยู่ นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ ทำให้ บรรยากาศพี่อุทัยกลับมาภายหลังนะเพราะว่าปัญหามันมีเพิ่นมาวัดที่ดิน นะครับผม พี่อุทัย